อ่าครับสวัสดีครับ วันนี้เราให้มาดู การพ่นสีเสร็จแล้วของ โครงมอไซค์ที่เราทำเสร็จ นี่ตัวโครงเท่าเท่านั้นครับที่พ่นสีตอนนี้ แน่นอนว่าที่เราพ่นไปเนี่ย ทั่วทุกจุด นะครับ ทั่วทุกจุด เน้นคุณภาพครับ รอยเชื่อมของของเราเนี่ยเราเน้นรอยเชื่อม รอยเชื่อมทุกจุด เน้นหมด ไม่มีสีโป๊ครับ ไม่มีสีโป๊ ไม่มีสีโป๊ไม่มีอะไรการเติมลวด บากเข้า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 เหล็ก และเชื่อมเต็ม และบูทพวกนี้เรากลึงนะครับบูทเนี่ยคือการกลึงไม่มีการตัดแป๊บใส่ เป็นแหนบของบ้านเราแหนบตลาด แน่นอนครับทั่วทุกทั่วตลอด ขั้นตอนต่อไปก็เหลือแต่ปูปูปูไม้แล้วก็ ใส่เฟรมประกอบ รอสีแห้งนะครับ และส่วนอุปกรณ์ แยกชิ้นเหมือนกัน อ่าคลิปก่อนหน้านี้ได้ลงไปแล้วว่าล้างก่อนที่จะประกอบ ตอนนี้ประกอบเป็นชิ้นไปแล้ว แล้วก็แยกชิ้นประกอบเสร็จน่าจะพรุ่งนี้ได้ประกอบ ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับที่ตามชมอู่วอร์อยู่ ส่วนคลิป ลูกค้าหลายท่านดูดูงานผมอยู่ เข้าใจนะครับ ต้องเข้าใจ เร่งก็ไม่ได้เพราะผมทำตามคิวทำตามเวลาช้าก็คือช้า ไม่ใช่ว่าจะเร่งเออจะเอาได้อย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าผมทำงาน ผมทำงานแบบเขาเรียกอะไรอะ ทำงานแบบเน้นคุณภาพผม ลองผิดลองถูก ผมขี้เกียจรับผิดชอบเพราะลูกค้าไปไกลแล้วปัญหามันเยอะ นะให้ผมทำให้สบายเถอะครับ โอเคสนใจโทรมาเลยเลยครับโทรมาเลยมีเบอร์อยู่ อ่าที่หัวข้อแล้ว ครับสวัสดีครับ